ครับเดี๋ยวจะพามาดู integrate ของ Comson นะครับ Comson เป็น Power Amp Integrate นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมดรวมกันประมาณ สี่รุ่นนะครับ เริ่มตั้งแต่ เค เอ็ม สองพันห้า เค เอ็ม สามพันห้า เค เอ็ม สี่พันห้า เค เอ็ม ห้าพันห้า กำลังวัตต์ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู เค เอ็ม ห้าพันห้า นะครับ ฟังก์ชันโดยรวมๆนะครับ ก็จะมี ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาคปีใหม่นะครับ ก็มีไมค์ให้สองช่อง ไมค์หนึ่งไมค์สอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคุมไมค์ไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปีใหม่ ปีใหม่ก็จะประกอบไปด้วย เสียงเบส เสียงแหลม อันนี้เป็น อันนี้จะเป็น Echo นะครับ ถ้าหมุนตัวนี้ขึ้นก็จะคุม Echo เหมือนกับพูดบ้านๆก็คือ Echo สั้น Echo ยาวครับ สองตัวนี้ปรับได้ตาม ตามที่เราต้องการได้เลย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นปรีนะครับ เป็นภาค pre-tone ก็จะประกอบด้วย loudness เบส mid bass mid แล้วก็ high เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น balance ซ้ายขวาครับ balance ซ้ายขวา ตัวนี้ก็เป็น music ฟังก์ชันต่อมาก็คือที่ที่ให้ไปก็คือมี ยู เอส บี ยู เอส บี ตัวนี้มีเล่นบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีพอร์ตให้ชาร์จโทรศัพท์ครับ เป็น ห้าโวลต์ สองแอมป์ สองพอร์ต ตระกูล เค เอ็ม ซีรีส์ก็มีประมาณนี้ครับ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะมี มี sub out ให้ คือ pre sub เหมือนเหมือนเหมือนเป็น pre sub out ครับ ถ้าต้องการเหมือนกับว่าอยากจะเพิ่มแอมป์อีกตัวหนึ่งเพื่อขับเบสให้มันหนักๆขึ้นก็มีช่องเอาตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็คัด ตรงนี้ได้เลยแคปลำโพงก็จะเป็น Speakon ให้แล้วก็ดำแดงนะครับ มีฟิวมีอะไรนะครับ รุ่นนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ สี่ซีรีส์นะครับ เค เอ็ม เป็น integrate ของ Comson นะครับ ตัวนี้เป็นที่รีวิวให้ดูอยู่ก็เป็น เค เอ็ม ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ มาดูการ packing กันนะครับ วิธีการ packing ของ รุ่นนี้เราก็จะใส่โฟมกันกระแทกให้แบบนี้นะครับ รับรองว่า กลุ่มนี้ผมส่งต่างประเทศนะครับ ก็คือไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศก็จะ packing ให้แบบนี้หมดเลยครับ ส่วนโบชัว การใช้ ก็จะอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับ อธิบายเป็นภาษาไทยให้แบบละเอียดเลย วิธีการใช้วิธีการต่อ เพราะว่าอันนี้เป็นสินค้าไทยเรานะครับ ผลิตในเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู กำลังเร่ง packing ส่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นี่คือวิธี packing นะครับ รับรองว่า ปลอดภัยแน่นอนครับ เค เอ็ม เค เอ็ม Series นะครับ โอเคครับ